สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายได้ออกมา นอกหมู่บ้านนะคะ แล้วมาตามติด ที่เขาปลูกข้าวโพดไว้นะคะ ตอนนี้มีปัญหามากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ ไม่มีน้ำเลย วายเลยกลับมาพามาดูผลงานนะคะ เราจะไปดูข้างหน้านะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ก็ขณะนี้เวลาจะ17 นาฬิกาเศษๆแล้วนะคะ ก็ให้แสงมันร้อนลงลดลงก่อนเนาะ วายจะได้ออกทุ่งได้เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าสุขภาพเรามันไม่อำนวยเนาะ เดี๋ยววายจะพาไปชมนะคะ เดี๋ยว นี่เห็นไหมคะ น้ำไม่มีนะคะ เนี่ยคือปัญหานะคะ คือปัญหานะคะ น้ำไม่มี น้ำไม่เพียงพอนะคะ หมดสระละ แต่ก็เหลือน้ำไว้ให้วัวควายนิดหน่อยนะคะ ก็มีน้ำนิดหน่อยนะคะ ประมาณหัวเข่านี่เห็นไหมคะ มันเขาก็น้ำไม่เพียงพอนะ นี่ สายดำๆนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลย ไม่รื้อหรือว่ารื้อไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ แต่วายก็ไม่ได้ถามเขาเนาะ เพียงแต่ตามติด มาดูผลงานนะคะ เราจะไปดูข้างหน้านะคะ อันนี้ก็คือวายถามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ เป็นข้าวโพด ที่เขาปลูกให้สัตว์นะคะ ปลูกให้วัวนะคะ ที่เขาปลูกให้วัว ทุกครั้งก็มันจะสูงท่วมหัวนะคะ แต่ครั้งนี้ เนื่องจากขาดน้ำเนาะ น้ำไม่เพียงพอ ก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วนิดหน่อย พอได้เลี้ยงให้วัวเนาะ ส่วนน้ำอย่าคิดเลยว่าจะมี บอกแล้วว่าเดือนปีนี้เนี่ยแล้งมากเลยนะคะ ชาวนาชาวบ้านกำลังจะ เก็บวัวควายเข้าคอกแล้วนะคะ เพราะว่า 17 นาฬิกากว่าๆแล้วเนาะหรือว่า18ละ ไม่น่าจะ18เนาะ ไม่ไหวออกมาก็17กว่าแล้วเนาะก็คงอยู่ในประมาณนี้แหละ แต่ถ้าดวงอาทิตย์ลดลงก็ลงทันทีเลยนะคะเพื่อนๆโชคดีวายมาทันดวงอาทิตย์นะคะ ไปเราไปชม ต้นข้าวโพดนี่ไง เห็นไหม ต้นข้าวโพด ข้าวโพดให้สัตว์นะคะ ข้าวโพดให้วัวควาย ส่วนมากจะเน้นไปทางวัวมากกว่านะคะ เราจะได้ อะไรกับเขาก็ไม่รู้เนาะวายก็ลืมถาม เป็นหย่อมๆเลยนะคะ เป็นหย่อมๆเลยก็ปีนี้ก็ไม่ได้ตามที่เขาลงทุนเลยเนาะ ดูฝักเขาก็เป็นแกลนนะคะ อุ้ยตาย <laughs> กล้องหมุนนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ โอ้ยเนาะ นี่ไงคะ ว่าจะให้ดูฝัก โอ้ เม็ดก็จะเป็นแกลนๆนะคะ น่าเสียดายเนาะ น่าเสียดายผลผลิตที่จะได้เนาะ จะได้เป็นการทุ่นยาฟางที่เขาต้องเก็บไว้ให้วัวควายตอนที่ลงนา เสียดายมากเลย เดินไปข้างหน้านิดนึง กำลังออกดอกชูชันเลย เสียดายเหลือเกินเนาะ ต้นประมาณเม็ดเศษๆเนาะ บางต้นก็ประมาณ 50 ขึ้น ไม่เป็นผลเลย ไม่เป็นผลเลย ดูดิ ฝักไม่มีฝัก <laughs> ถ้าน้ำไม่รับน้ำอีกนี่ โอ้ย สรุปก็คือต้องเกี่ยวให้วัวควาย ก็ยังดีเนาะ ที่เหลือให้วัวควายบ้าง รอฝน ถ้าฝนลงมาเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย แต่ฝนไม่ลงนะคะ ก็เลยเป็นปัญหาแก่ชาวเกษตรนะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม วายพามาติดตามผลตรงนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ